สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นี่รักเทวดากับเจแป๋วสั่งลุยแล้วครับสิพามาหาเห็ดอีกแล้วครับมื้อนี้ครับมื้อนี้เขาป่าอีกแล้วครับ รอลุ้นบ้างครับฝนเพิ่งตกเมื่อคืนครับแต่บ่รู้ว่าเห็ดสิออกบ่
อ้าวได้เห็ดแล้วดอกนึง
ไหนไหนอ๋อนี่ครับ พ้อแล้วครับดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่มาแล้วดอกแรกประเดิมครับ นี่ไปครับ ไปต่อ หาเคลียร์หาไปเรื่อยๆครับ อ้อยแล้วครับ นี่ครับ
เขาเรียกเห็ดผึ้งอะไรนะ ที่หวานหวานสีม่วงๆดูแมงกินแล้ว
ไหน เออนี่ครับ เก็บแล้วก็ปิดไว้คือเก่าครับ
สีจางแล้ว
ไปครับ ไปต่อครับ
รัก
อืม
มา
เอาเจอแล้วครับพี่น้อง ไหน ครับ
ลัง
เจอแล้วครับพี่น้อง ไหน ไหนเบิ่งดูโอ้นี่ครับพี่น้องเจอแล้วครับ นี่แอบแอบดีครับ เรียบร้อยครับ เก็บสะสมครับ
แก่แล้วนะ
ไปต่อครับทีนี้
โอ้ เน่าอะไรกันวะ ไหนวะ ไหน
ไปครับพี่น้อง
ว้ายเห็ดเน่า
หืม เห็นเนา
อืมแต่
ไหน
มีชายท่อ
โอ้ โอ้หลายครับพี่น้อง เน่าบ่
อืม
โอ้เสียดายแท้ กินได้บ่นี่
อันไหนดีก็เอาไปอันไหนไม่ ไม่เน่าก็ไม่ต้องเอา
อ่าจักดอก
สีดอก
อ่าสี่ดอกเน่าครับพี่น้อง
อ่ะเดินไปดู
โอ้ยผู้ใดเห็นครับ โอ้นี่ละนี่ละอยู่หมองนี่ละ มองนี่ละพี่น้อง มันต้องมีอีกละ มีบ่ บ่มีหาไหมครับ หาต่อหาต่อครับ
โอ้ รัก
ฮะ ใส่ใส่ใส่
น่าเอาคือเก่า เน่าเหมือนเดิมไม่มีใครเห็นมัน
ใส่ใส่ใส่ ปาดดอกใหญ่ครับ ปาดดอกใหญ่ดอกใหญ่ โอ้ โอ้ ดอกใหญ่ เออค่อยๆโอ้สองดอกตัวนั้นมันเน่า โอ้เน่าดอกหนึ่งครับพี่น้อง
เก็บไว้ไป
โอ้เอาดอกที่ว่าเน่าไป โอ้ โอ้ดอกใหญ่ดอกใหญ่ครับ หาต่อหาต่อครับ แถวนี้แหละใกล้ๆนี่แหละครับ
เธอหาขอบขอบแล้วแหละ เขียวเขียวก็ไม่เจอไม่มีแล้ว นะ เจออีกแล้ว
ฮะ
เจออีกแล้ว
โอ้ ครับเริ่มพอแล้วครับ ใส่ใส่ใส่ ใส่โอ้ อ่าคนเต็มป่าอยู่ยางกายได้ยังไงนี่ อ่า เอาครับเก็บเก็บ นี่ครับ เอ๊ะเก็บแล้วก็ปิดไว้ปิดไว้คือเก่าให้มันออกอีก นี่ครับนี่ครับเท่ากับปิดไว้คือเก่าครับผม เพื่อที่มันมีเชื้ออีกให้มันขึ้นอีกครับ ไปต่อครับไปต่อ โอ้ว่าสิบ่ออกออกอยู่ครับพี่น้อง พ่อมีให้เก็บอยู่ครับ มาซุ่มครับมื้อนี้มาซุ่ม ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนครับบ่คิดว่ามันสิออก
ออกจะเน่าปะ
ออกจนเน่าครับ คนเต็มป่าอยู่ยางขามเสยครับ ดอกบางอย่างไงคนยางขามเสย อู้ นั่นพี่น้องผมแน่ไม่ไกลเพราะว่าแม่นๆหรอครับ ดอกบางใหญ่สีเหลือง เดี๋ยวหาทางเขากันครับ ขันตาบ่ฝาดเด้อครับ นี่ยังมาไกลๆแม่นบ่ แม่นบักใหม่มันหล่น แม่นบ่นี่ อู้แม่นครับพี่น้อง อู้ แม่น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  นี่ครับ นี่ โอ้แม่นอีหลีครับ เธอนี่ได้แล้วเดี๋ยวอีกดอกหนึงนี่ อู้นี่ดอกหนึงนี่ มามามาตรงนี้มานี่ นี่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  นี่พอกันนี่ อู้ อู้สองดอกเลยตัวนี้ ปาด ปาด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  อู้ พอแล้วพอแล้ว เก็บก้อนบัดนี้ นี่ครับ โอ้ สองดอก นี่ได้สามได้สามดอกแล้วนี่ นี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ โอ้ มาทางนี้บุ้ยปุได้เข้ามาบ่
ตะกร้าอยู่นั่นเด้อมีเห็ดด้วย เดี๋ยวลืม
ฮะ เอาเอาไปเก็บดูแม่นบ่มันเน่าไปนี่
อืมไป ไปทางนู้นด้วย มีอยู่สามดอก
ไปครับไปนำทางไป
ไม่ดูดูใกล้ๆกันเผื่อมีอีก
นี่เด้แม่นบ่นี่
โบแมน ไหน
บ่แม่นบ่ <laughs> บ่แม่นบ่ เออไปไปครับ ยังต่อ ไม่หยัง ห้องอีกแล้ว พ้ออีกแล้วบ่ใส่ โอ้พี่น้องพ้ออีกแล้วครับ ปาด นี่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  พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วนั่น โอ้ ว่าแต่มันบ่ออกไร โอ้พออีหลีพี่น้องมาซุ่มๆนี่ ไหน เออ เออเขาท่าเขาท่ามานี่ ฟุกอีแล้วครับเจ็บแป๋ว นี่แม่นบ่นี่ แม่นบ่
บ่แม่
โอ้ยบ่แม่นโอ้ โอ้ข้าตื่นเต้นอยู่ครับพี่น้อง <laughs> แรกๆบ่เห็นครับ หลังๆเริ่ม
น้องจะไปดู ตะกร้าตรงนี้ก่อนนะข้างในตรงนั้น
ไปครับ ทางต่อครับ หาต่อครับพี่น้อง ใส่ หาเจออีกแล้ว เฮ้ยโอ้ โอ้ปล่อยแล้วครับ
สามสี่ดอก
โอ้ใส่ใส่ใส่ อือนี่ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง จักดอก สองดอกเองบ่
นี่
ใส่ โอ้พี่ก็มีครับพี่น้อง มันบังมันบัง นี่นี่นี่ นี่ครับ โอ้
นี่ด้วย อันนี้น่าเกือบเน่าแล้วอันนี้น่าจะเน่า
ใส่ โอ้คุณก็มีครับ
กินได้อยู่ยังไม่เน่า มันโดนน้ำฝน
โอ้เก็บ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 
ที่เหยียบ
เฮ็ดออกแล้วครับพี่น้องมืออื่นป่าแตกแท้ครับ
เพราะเธอใช่ไหม
ขี่รถเข้าบ้านนี่ มืออื่นนี่แหละครับคนเต็มป่าครับมืออื่นจะเบิ่งรถครับบ่เสีย
แถวนี้แหละตรงนี้
ฝนมันตกครับคิดว่ามันบ่ออก เก็บเบิดแล้วบ่ ไปครับไปต่อครับ โอ้ฟุกอีกแล้วครับเจ็บแล้วมันฟุกฟุก เจอไหม ไหน ไหนมันบอก
เห็ดไข่ขึ้นแล้ว
เอาครับพ่ออีกแล้วครับ ใส่
สัญญาณบอกแล้วเห็ดไข่ขึ้นแล้ว
อู้ดอกขาวเลยครับ ปาด ปาด อู้ดอกขาวจนพูนเลย อู้พออีกแล้วครับ นี่ นี่ครับ ไป โอ้ดอกกะงาม เห็ดกะงาม คนเก็บกะงามบัดนี้เอา
พอได้แกง ถึงว่ามันเริ่มขึ้นแล้ว อีกสองวันก็มา พอดีเลยอันนี้ ฮะ
หึ
นั่นน่ะ
ไหน
น่ะ ตรงขาน่ะ
เอาโอ้เก็บมันเหยียบครับพี่น้อง โอ้ บ่เห็นครับบ่เห็นยางน้ำหนาเขา บ่เห็นครับ นี่
เห็ดไข่
เก็บมันยางเหยียบครับ นี่ โอ้ ขึ้นหลายตัวครับพ่อได้กินอยู่ครับได้แกงอยู่
ไปดูตะโมเอาดิ ขึ้นไหม
เก็บมันยางเหยียบเมื่อหันนี่
ไม่เห็นมันขึ้นแล้ว เริ่มแล้ว
ไปครับไปเรื่อยไปเรื่อย ฮะ เอาเจออีกแล้วครับไปครับ ไหน ดอกใหญ่บ่ ปาดดอกใหญ่ โอ้แนมมาไกลปาด โอ้มองนี่ผมยางมาสองรอบบ่แนมบ่เห็นครับ ไหน อู้ โอ้ สุดยอดสุดยอด ปาดโถ ดอกใหญ่ครับพี่น้องดอกใหญ่
นั่น
โอ้ มาหาไหนตอนตอนสิออกครับ นี่กำลังสิหอดทางออกแล้วครับ เบิ่งแล้วฮันนี่ เบิ่งสองรอบแล้วบ่เห็น ครับโอเคครับ เดี๋ยวมาชมผลงานของ มื้อนี้ครับ ว่าเจ๊แป๋วสีหมานสำใดครับ นี่ครับ อย่างมาเข้านึงครับบ่โดนครับประมาณ บ่ฮอดครึ่งชั่วโมงหรอกครับได้เวลาไปรับลูกครับ นี่ครับ เดี๋ยวพ่อได้แกงครับผม ครับนี่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
อ้าพอเห็นอีกแล้ว
ไหน
นี่
ไหน นี่วะโอ้ <laughs> สีกลับไปแล้วพ่อยแล้วครับ อืม โอเคครับ ติดตามคลิปหน้าครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ อ่า ช่องเจ๊แป๋วสั่งลุยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อน ติดตามคลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับ